Khaoyai Panoramaฟาร์ม จับมือไปรษณีย์ไทยและพันธมิตร 8 องค์กร เปิดโครงการส่งสุขภาพให้คนไทย 1 ล้านคนด้วยเห็ดหลินจือ ซึ่งจะสามารถส่งมอบเห็ดหลินจือให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ของประเทศ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสุขภาพ ของคนไทยถึง 1 ล้านคน อันจะเป็นการส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีขึ้น สอดคล้องกับนโยบายด้านสาธารณสุขของประเทศ
มาเจอหลินจือนะครับเห็ด เราทำทั้งหมด12ชนิด1ใน12นี่ก็คือหลินจือซึ่งเป็นพระเอกทางด้านทำยาของฟาร์มเรานะครับพอเราทำแล้วเราศึกษาแล้วว่า ประโยชน์ของมันมีมากมายมหาศาลเลยแล้วก็เราทดลองให้คนลองกินหรือเอาไปส่งไปให้กับคนที่เป็นผู้ป่วย ที่ใกล้ตัวที่สุดเลยคือญาติกันเนี่ยเป็นมะเร็งระยะ3แล้วก็ผอมกินอะไรไม่ได้ละก็คือเตรียมตัวจะ แย่ละก็คือไม่ไหวละกินอะไรก็ไม่ได้แล้วก็เป็นมะเร็งลำไส้ ก็เลยส่งให้เขา ลองทานดูปรากฏว่า เขากินไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับร่างกายเขากลับมาดีขึ้นทุกวันนี้ก็หายยังอยู่ปกติได้เลยตรงนี้มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าถ้าเราทำเห็ดหลินจือแล้วเราสามารถสื่อให้คนไทย ทั้งประเทศได้กินได้มันจะยิ่งเป็นสร้าง เขาเรียกว่าสร้างมหากุศลอันใหญ่หลวงที่ให้กับคนไทยเราเลยนะครับคือเดิมทีพอเราได้ทดลองแล้วก็เราส่งให้กับคนชิมหรือว่าเราขายอยู่ที่ฟาร์มเราปรากฏว่า feedback กลับมาดีมาก เกือบทุกคนครับเกือบ 100% เลยกินแล้วดีขึ้นแม้กระทั่งตัวผมเองเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้นะครับอากาศเย็นๆผมก็จะจามผมก็ทานเห็ดนั่นแหละครับจนทุกวันนี้ผมไม่มีอาการนี้อีกแล้ว ที่ใกล้ตัวอีกคนหนึ่งก็คือเป็นพี่สาวของผมลูกพี่ลูกน้องกันมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับสมองบวมแล้วมะเร็งขึ้นสมองนะครับสมองบวม กิน เห็ดเข้าไป ตอนนี้อยู่มาได้ประมาณ6เดือนแล้วแต่ตอนแรกหมอบอกว่าคงไม่เกินเดือนแล้วล่ะ ตรงนี้ feedback ต่างๆเหล่านี้มันเลยทำให้เรา เข้ามาทำเห็ดหลินจือแล้วเราพยายามจะขยายออกไปก็เราเลยมีความคิดว่าถ้าเราขายที่ฟาร์มอย่างเดียวมันไม่สามารถส่งไปให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ เราก็เลยมองไปที่ไปรษณีย์ก็มีเพื่อนผมอีกอะเพื่อนผมเพื่อนสนิทกันนี่แหละก็คือเขา ทำงานอยู่ไปรษณีย์เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันเป็นเพื่อนเดียวกับอาจารย์ โก้อาจารย์พิเชษที่ออกแบบฟาร์มให้ผมเป็นเพื่อนห้องเดียวกันเขาก็บอกว่า ถ้าอยากจะให้มันขยายไปถึงคนทั้งประเทศได้โดยง่ายก็คือต้องมาที่ไปรษณีย์ผมก็จึงได้เข้ามาที่ไปรษณีย์ไทยก็คือเข้ามาติดต่อเพื่อจะขอเอาเห็ดเข้ามาขายในที่นี่คือเดิมที่ก่อนนั้นผมเคยเอาน้ำเห็ดเข้ามาขายในโครงการอร่อยทั่วไทยแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ work หรือไม่ประสบความสำเร็จเท่านี้เพราะว่า ผลของการดื่มน้ำเห็ดมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนกันเหมือนหลินจือแต่พอหลินจือเนี่ยพอเอาเข้ามาในไปรษณีย์แล้วเนี่ย แล้วเวลาไปรษณีย์ขายออกไปแล้ว feedback จากผู้ป่วยหรือคนที่กินให้เข้าไปเขากลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำแล้วเกิดการบอกต่อมันให้เกิดการขยาย ยอดขายของเราไปที่ไปรษณีย์เดือนแรกนะครับเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ยยอดอยู่ 60,000 บาท แต่เดือนล่าสุดที่ผ่านมานี่2 ล้านกว่าแล้วครับคืออัตราการขายคือมันเกินเติบโตเรื่อยๆก็คือคนที่กินแล้วกลับมาซื้ออีกคนที่ยังไม่กินก็ซื้อใหม่และที่สำคัญคือไปรษณีย์เนี่ยเขามีทีมงานในเข้ามาทำในด้านการขาย เขาช่วยขายช่วยอธิบายให้ด้วยหลินจือนะครับถ้าไม่อธิบาย ก็จะไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือมีคุณอะไรยังไง มันต้องอาศัยคนในการอธิบายให้ด้วยว่าหลินจือมีประโยชน์ยังไงทานยังไงนะครับก็เลยเข้ามาถึงไปรษณีย์แล้วก็มาถึงทุกวันนี้เขาก็เลยมีความคิดว่าถ้างั้นถ้าเราจะทำโครงการตรงนี้ได้เราต้องมีพันธมิตรเข้ามาร่วมมือกัน ก็เจอไปรษณีย์ขี่รถผ่านมาหน้าบ้านมาส่งจดหมายเราก็บอกเขาว่าพรุ่งนี้เอาไปรษณีย์เอาหลินจือให้เราหน่อย ต้องการหลินจือหนึ่งห่อบอกเขาได้เลยครับ